Ice cream, ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream.
กลับมาพบกับนาตาชาทางช่อง Choose to Shine Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกดให้กันด้วยนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้าที่จะมีการปล่อย MV เพลง Ice Cream ออกมาเนี่ยนะคะแอดนั่งคิดเล่นๆคนเดียวว่า ในวง Blackpink โรเซ่กับเจนนี่ภาษาอังกฤษของเขาอ่ะมันดีอยู่แล้วอะเพราะว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนนอกใช่ไหมคะ ส่วนลิซ่านี่ท่อนแรปต้องยกให้ชีเลยนะคะ ส่วนจีซูค่ะ ปกติเธอจะร้องแต่เนื้อเกาหลีตลอด เพราะว่าเธอพูดอังกฤษได้น้อยกว่าคนอื่นนะคะแล้วแอดคิดอะนะว่าถ้าวันดีคืนดีจีซูออกมาร้องเนื้อเพลงภาษาอังกฤษบ้าง คนคงอึ้งกันทั้งโลกเลยเนี่ยแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ ความคิดเล่นๆของแอดก็เป็นจริงแล้วนะ เพราะว่าในเพลง Ice Cream เนี่ยค่ะที่ทั้งสี่สาววง Blackpink ได้ทำงานร่วมกับ SelenaGomez เนี่ยค่ะ จีซูเธอได้ร้องเป็น English sentence จริงๆเลยเนี่ยฮะแถมสำเนียงก็ยังดีมากๆ คือดีแบบว่า เฮ้ยจีซูร้องท่อนอังกฤษได้ดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยคือแบบคือโคตรเทพอะค่ะ ถ้าทุกคน สงสัยนะคะว่าจีซูร้องดีแค่ไหน ลองไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
You're the cherry peach, so stay on top of me so I can see nobody else but me, no.
ซึ่งในประโยคที่จีซูได้ร้องออกมาเนี่ยคะมันมีความหมายแบบนี้ค่ะ You're the cherry peach, just stay on top of me so I can see nobody else but me, no เนี่ยเธอคือเชอรี่ที่อยู่ด้านบนสุด ฉันมองใครไม่เห็นอีกแล้วนอกจากเธอเนี่ยซึ่งในเพลงนี้ค่ะ ต่อให้จีซูได้เนื้อร้องน้อยที่สุดถ้าเทียบกับคนอื่นๆในทีมเนี่ยแต่นาตาชาเชื่อว่าเราคงได้เห็นเธอร้องเนื้อภาษาอังกฤษมากขึ้นใน MV ครั้งต่อๆไปค่ะถ้าจีซูพัฒนาภาษาอังกฤษของเธอทุกวันนะ ไม่นานแอดเชื่อว่าทางค่ายอาจให้เธอร้องเนื้อภาษาอังกฤษเยอะขึ้นนะ หรือว่าบางทีเนี่ย เพื่อความแปลกใหม่ค่ะ จีซูอาจได้ร้องแรปให้แฟนๆดูสักครั้งนะคะเป็นการพลิกบทบาทค่ะ อย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ว่าได้เนี่ยแอดอยากเห็นแบบนี้และหวังว่าเพื่อนๆก็คงอยากเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าใครที่อยากเห็นหรืออยากเห็นอะไรที่แตกต่างนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะขอเป็นกำลังใจให้เธอฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมผลิตเพลงดีๆออกมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะพวกเราชาวบลิงติดตามอยู่เสมอจ้า แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กันด้วยเนี่ยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปอื่นๆของสี่สาววง Blackpink ได้ที่ช่อง Choose to Shine Channel นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้แอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ Thanks for watching. I am Natasha from Choose to Shine Channel.
Ice cream, ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice cream.